ถ้าเพื่อนๆมีพลังวิเศษล่องหนหรือว่าบินได้เพื่อนๆจะเลือกอะไรครับคอมเมนต์ได้เลยครับโอเคครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเป็นกิ้งก่าล่องหนกันมาดูว่าจะโกงเปล่าเพราะว่าจากที่ผมหาข้อมูลมามี Epic มาแล้วนะจริงๆมานานแล้วแต่เราไม่ได้เล่นสักทีหนึ่งมาวันนี้แหละก็กิ้งก่า Epic นะผมอัพเป็น skill ล่องหนอัตโนมัติ2วินาทีนะหลังจากที่เราโจมตีอ่ะก็คือว่าล่องหนอยู่ปาดปุ๊บก็จะล่องหนต่อนะโกงมากเอาจริงๆเลยนะยังไม่เคยเล่นแค่อ่านก็รู้เลยว่าโกงก็ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะเล่นตัว Epic ไปทุกตัวแล้วหรือเปล่านะก็ถ้าผมแบบลืมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมมาครับไปเริ่มเกมกันกิ้งก่าล่องหนเล่นแต่ตัวแฝงเลยนี่ว่า โอเคสีขาวดาวเด่นนะมาลุยกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้ตาแรกนะมากิ้งก่าเอากระป๋องน้ำไปนะเพราะว่าเราจะได้ล่องหนรัวๆโอเคมาดูกันถ้ามันล่องหนได้แบบตลอดดีโอ้โหโคตรโกงเลย ไปดูกันเป็นกับสีแดงนะจ๊ะแดงส้มเป็นพี่น้องกัน ปิดไฟเลย โอเค โอเคโอเคปาดไปแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย ปาดไปแล้วนะ ทำไมมันกระตุกจังเนี่ยหน้าจอผม ผมไม่รู้นะไม่มีข้อมูลอะตอนแรกอยู่กับทัพทีมอันนี้จริงๆเลยแต่เดินขึ้นไปข้างบนก็ไม่เจอใครเลยอะเจอสีน้ำเงินหรือเปล่าข้างบนเนี่ย หน้าจอมันกระตุกมากเลยตอนนี้ก็เลยเจอจำได้ว่ามีน้ำเงินนะอ๋อทัพทีมฮันนี่เหรอ
ใช่เจอผมเลื่อนจรวดอยู่
ใช่
ผมรู้นะว่าใครเป็นจอมสลัด
ใครอะ
ผมรู้นะ
ใครอะ
แต่ให้เขาเล่นกันดีกว่าอย่ามากินผมนะผมเป็นลูกเรือผมให้คุณกินก่อน
ใครอะ
เข้าใจไหมขาว
อ๋อไอ้ข่าวอ๋อข้ามเลย
จอแดงไว้ก่อนเลยผมทำนายแล้ว
ทำนายแล้วเหรอไม่รู้ครับไอแดงมันรอดยากอย่างเงี้ยไปป้าตัวที่ฮันนี่สิงอะถ้ากินก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะพอจะได้กินทั้งฮันนี่ทั้งไอตัวที่โดนสิงด้วยโอเคไปลองล่องหนกันเราต้องลองครับ โอเคเครื่องผมหายกระตุกแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าหน้าจอมันกระตุกนะอากาศร้อนหรือเปล่าไม่ชัวร์ครับ โอเคก็ อย่าตามดิเฮ้ยอย่าตามโอเคล่องหนนะ ล่องหนปาดแล้วเราล่องหนไหมมองไม่เห็นใครเลย ล่องหนตลอดเลยเหรอ อ๋อล่องหนตลอดเลยเหรอเฮ้ย โกงไปไหม มันล่องหนตลอดเลยเหรอว่าไงว่าไงก็ต้องชมพูป่ะหรือว่าใครขาวตะกะเอาข่าวไปทั้งนั้นนะเกมน่าจะจบนะใช่ไหมเอาข่าวไปเลยผมว่าเกมน่าจะจบผมเป็นอัศวินนะม่วงตะกะเหรอ
เอ่อชมพูเป็นผู้คุมนะ
โอเค
ยิงจรวดอยู่นะทีเนี้ย
ยังไม่ได้ล่องหนอะไรเมื่อกี้มันล่องหนถาวรเหรอ
ที่เราทำงานลูกบาดเจ็บดูก็คือก่อนที่น้ำเงินจะตายสีส้มมาอยู่กับสีน้ำเงิน
เอาใครไม่ขาวก็ม่วงอ่ะเอาใครดีไม่ขาวก็สีม่วงเอาใครเชื่อใครผมเชื่อม่วงนะเอาขาวนะชมพูเอาขาวนะหรือเอาม่วง โอเคโหวตข่าวไปเรายังไม่ได้ปาดล่องหนเลยขอเวลาหน่อยเพื่อนผมก็ไม่ทราบนะมาลองดูมันไม่จบหรอก โอเคปิดไฟอีกแล้วเพื่อนเรานี่มันชอบปิดไฟจริงๆปิดไฟเก่งเหลือเกินโอเคโอเคใจเย็นๆนะ มันล่องหนได้มันไม่หายด้วยหรอเนี่ย cooldown มันเสร็จแล้วก็จริงนะแต่ตัวมันไม่หายอะหรือว่าผมตาฟาดตอนแรกไม่ชัวร์นะดูดิมันยังล่องหนอยู่เลย ปาดเลยโอเค ไม่เห็นล่องหนต่อเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปอ่าน skill อีกรอบนะ รู้สึกว่ามันงงๆนะ ทำไมปาดแล้วมันไม่หายตัวหลังจากใช้ทักษะล่องหนจะล่องหนถาวรอ๋อ เว้นแต่การปิดใช้ทักษะหรืออุปกรณ์ทำลายล่องหนก่อนอ๋อ ล่องหนโดยอัตโนมัติเป็นเวลา2 วิหลังจากการโจมตีมันก็ล่องหนหรือเปล่ามันไม่ทำงานหรอหรือว่าเมื่อกี้เรามาชนะเลยไงมันเลยไม่ทำงานใช่ไหมแต่มันล่องหนถาวรโคตรโกงเลยโอ้โห โอ้โหถาวรแบบนี้ก็โอ้โหโกงอ่ะโอ้ด้านเล็กด้วยมาลองการกิ้งก่าเอาเรื่องล่องหนได้ไม่นานเธอบอกว่าเธอไม่ชอบเราแล้วโอเคขอหน่อยกิ้งก่ามาแล้วจ้าแบบนี้กระป๋องน้ำก็ไม่จำเป็นไหมก็จำเป็นอยู่โอเคไปลุยกันจัดไปจัดไป เป็นกับสีมิ้นท์แล้วก็สีแดงนะซึ่งตานี้มี3คนเลยเหรอมันจะโกงไปเปล่ามีนักล่าด้วยวะ โอเคผมไม่แนะนำให้ป้าตอนนี้นะไปก่อนดีกว่ายังไงเราล่องหนได้อยู่แล้วอะไม่แนะนำไม่แนะนำไอแดงน่าจะกินนะดูจากทรงอะแดงมาเดินคู่กับสีทองเลยอะโอเคโอเคกินน้ำก่อนกดโหวตไปแล้ว เรียบร้อย
ตกรัวยังไงอ่ะแดงแดงอยู่ข้างน้ำเงินไม่ใช่หรอยังไงอ่ะแดงเห็นคนปาดเปล่าหรือว่าแดงเป็นคนปาด
เอาไอแดงเป็นเหรอ ไอแดงกินป่ะ
น้ำเงินตอนแรกน้ำเงินอยู่หลังท้ายอ่ะตอนน้ำเงินเพิ่งเดินขึ้นมาเมื่อกี้
พี่เป็นกินน้อง เขาสงสัยพี่เหรอสีเงิน
หืม แทรกกินเลย
กดทำไมสีเงินน่าสงสัยนะเขาก็มียิงสีส้มวิ่งขึ้นไปสีทองวิ่งขึ้นไปเหลือสีเงินเนี่ยน่าสงสัย
แดงเลย
ไอ้น้ำเงินมันอยู่ไม่กี่เนี่ยจะโบดกินได้ยังไงไอ้ส้ม มันจะเอาคนดีออกแล้วลูกเรือเห็นไหมไอ้ส้มมันจะเอาคนดีออกแล้ว
<laughs> อะไรคนดีอะไรผมนี่แหละกินเองเอาไอ้แดงไปบ้าหรือเปล่าปลอมบทเป็นกินเอาไอ้แดงไปผมไปเปิดไฟคนแรกนะผมบอกไว้ก่อนนะผมวิ่งนำหน้าสูงที่สุดนะเมื่อกี้ผมนำหน้าไปเลยนะเป็นกินต้องเปิดไฟดิเอาไอ้แดงไปโอเคเนียนปะวะเอาแดงไปเชื่อใจผม
โหวตแม่งทิ้งไปเลย
เออเอาแดงไปพูดแดงไปโอเคเอาแล้วเว้ยเฮ้ยได้เป็นกินเฉยเลย <laughs> ในเมื่อกินไม่อยู่แล้วเรานี่แหละกินเองโอเคคุ้มโคตรคุ้มเลยโหเมื่อกี้คุ้มมากทำดีทำดีทำดีมาก โอเค เราจะไปล่องหนกันนะ จริงๆล่องหนไปเลยก็ได้นะจริงๆไม่มีใครเห็นเราอยู่แล้วมันแบบไม่จำกัดอยู่แล้วนะ แต่ถ้ากินกระป๋องน้ำมันจะเลิกล่องไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะโอ้โหโคตรโกงเลย สวัสดีจ้า โอเค เผลอกดโหวตโอเคโอเคเมื่อกี้ผมเห็นคนปาดนะเอาสีชมพูไปสีชมพูปาดนะไม่เชื่อถามสีม่วงดิใช่ไหมไอ้ม่วงเป็นฮันนี่บีอะชมพูปาดเอาสีชมพูไปนะแล้วม่วงมาเกาะผมได้เลยผมเป็นกินนะผมบอกไปกี่ครั้งแล้วชมพูปาดก็แน่เหลือตะกร้าตัวเดียวนะถามม่วงโอเค
ครับมองไม่ทัน
ไอ้ม่วงมองไม่ทันหรอ <laughs> ผมว่าชมพูผมเป็นกินนะเดินมาติดๆกันเลยโอดไป
หัวขาวบอกว่า
โอเคได้อยู่ <laughs> อุ้ยเมื่อกี้ฮันนี่มองไม่ทันนะโชคดีไปเกาะเรานี่ฮันนี่มาเกาะเรา ฮันนี่มาเกาะผมเป็นกินที่ดี โอเคจบเกม
ไม่เชื่อคิดกูไปเชื่อมันทำไม
เยี่ยม <laughs> โอเคทุกคน ผมต้องเล่นตามบทบาทนะขอโทษทุกคนนะครับวันนี้ผมดวงดีนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่เล่น2ตาอัด2ตาชนะ2ตานะไม่มีการตัดทิ้งนะครับสงสัยวันนี้เราเกิดวันพุธไงเกี่ยวไหมเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ไปลุยกันต่อนี้ <laughs> ไม่ใช่ห้องเดิม เราปลอดภัยแล้ว แต่ห้องเดิมมาโดนแน่นอนโดนฟาดแน่นอน โอเคกิ้งก่าเดี๋ยวตอนนี้ขอลองใช้ล่องหนแบบเต็มพลังก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้ใช้เต็มพลังเลยเราใช้แต่คำพูดนะ <laughs> สีมิ้นดาวเด่นนะจ๊ะโกงนะผมว่ายังไงก็โกงนะ ถึงว่าไม่ใช่ผมเล่นก็เถอะผมว่ายังไงก็โกงอ่ะมันไม่ยากเลยนะเอาจริงๆ หรือเปล่าน้ำตาลตามไหมวะ น้ำตาลตามทำไมไม่รู้นะครับตามน้องแดงไปนะ ไอแดงไปทำอะไรโอเคไม่รู้แดงมาทำอะไรนะครับโอ้เพื่อนป้ารัวๆเลยเพื่อนป้ารัวๆเลยว่าไงแดงนักล่าเหรอ ผมยืนยันให้แดงนะแดงไม่ได้เป็นอ่ะผมยืนยันให้แดงเลยไอแดงไม่ได้เป็นน้ำตาลไม่ได้เป็นเพราะว่าอยู่กับผมเองน้ำตาลนะอยู่หน้าห้องพยาบาลนะไอแดงน่าจะเข้าไปในห้องพยาบาลแล้วนะเพราะว่าผมอยู่หน้าห้องเองเดินมากัน3คนไอแดงไม่ได้เป็นแน่นอนนอกจากมันว้าไปปาดอะแต่แดงไม่ได้เป็นมันก็ต้องน้ำเงินหรือเปล่ากดโหวตอย่างเงี้ยมีหมอนะโอเคเนียนอยู่
มึงลองเดาไอ้เขียวกิ้งก่าหน่อยดิไอ้แดงลองเดาไอ้เขียวกิ้งก่าหน่อยดิ
ได้เลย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 เดี๋ยวกูเดาให้เลยเพื่อนได้เลยไอ้เขียวกิ้งก่าใช่ไหมได้ได้ได้
อ่ะเดาเดาเดา อ่ะเดาเดา เดาดิโอเคอ่ะมั่วนะไอเหลืองมั่วนะไอเหลืองมั่วนะข้ามข้ามข้ามมีกิ้งก่าไม่ใช่มีนาจานะข้ามดีที่สุดเดี๋ยวมันเผามาจะซวยเอาน้ำเงินไม่ใช่แล้วไม่ใช่นาจาข้ามปลอดภัยที่สุดนะโอเครู้เรื่องเพื่อนเรามันก็เล่นเป็นงานนะเมื่อกี้มันปาดซ่องเลยนะใจเย็นเพื่อนให้ปาดบ้างปิดประตูให้หมดนะ ทำดีทำดี ล่องหนไปเลยผมชอบมากเลยล่องหนแบบถาวรเนี่ยมันโกงเกินไปแล้วถ้าดื่มน้ำหายล่องไหม น่าจะหายนะไม่ดื่มแล้วกัน ยังไม่ดื่มนะโอเคขาวเราจะตามติดชีวิตขาวนะน้ำตาลเดินมานะครับอยู่กับขาวรู้เรื่องนะครับตอนนี้ชีวิตน้องขาวก็อยู่กับน้ำตาลนะ ขาวดูอยู่น้ำตาลก็ดูอะไรน้ำตาลเดินออกไป ผมก็ปาดขาวดิ โอเคล่องหนต่อไหมไม่ล่องต่อหรอไม่ล่องต่อได้ไงเนี่ย ทำไมไม่ล่องหนต่อโอ้โหม่วงกิ้งก่าผมเป็นหมอนะผมลากศพออกมาจากห้องไอเนี่ยห้องทำงานนะไม่เชื่อถามน้ำตาลดิตอนแรกไอ้นั่นยังอยู่ห้องทำงานไหมไอ้ข่าวอะไอ้น้ำเงินปาดนะผมลากศพออกมาเนี่ยแต่ผมไม่รู้หรอกน้ำเงินปาดเปล่าแต่มันกดศพอะผมเป็นคนลากศพออกมาผมเป็นหมอนะจะเชื่อใครล่ะมากดโหวตศพเลยอะเอาน้ำเงินไปเลยเป็นวิญญาณเปล่าไม่รู้นะแต่โหวตไปเลยผมเป็นหมออะจะเชื่อใครอะโอเคเชื่อผมโอเคดีมากลูกเรือทุกคน <laughs> เฮ้ยวันนี้ใช้ได้เลยโอ้โห คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองเอาเรื่องปิดไอสื่อสารไปเลย เราก็เปิดประตูนะไปหาวิญญาณกัน วิญญาณมันทำไม่เสร็จหรอกถ้าเราไม่ตบปุ่มมาจริงๆ ปาดคนละตัวก็ชนะแล้วเพื่อน หายตัวนะหายตัวคอยชาร์จเลยคอยชาร์จ โอเค1 2โอเคปาดเลย ปาดยังไอมินไม่ปาดนะ ไอมิน2 2
แม่งกิ้งก่าหายตัวได้แม่งไม่มีละ
หืม
น่าจะแพ้ละลูกเรือไอ้เขียวน่าจะไอ้เขียวกับไอ้
ไออะไรไออะไรนะ I love you หรือเปล่าแต่ผมคิดนะตอนนี้น่าจะแพ้ไอเนี่ยไอวิญญาณนะไอน้ำเงินก็วิญญาณไอขาวก็วิญญาณนะไม่รู้เหมือนกันน่าจะแพ้เอายังไงดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มันมีนาจาด้วยไงก็ข้ามนะเพื่อนข้ามนะสีเหลืองข้ามนะเราก็เพื่อนกันอยู่แล้วอะทำไมเองไม่ปาดไอ้มินเมื่อกี้โอเคข้ามข้ามข้ามมินมินไม่เอานะมิน
โหวตไอ้ม่วงไปเลยไอ้มิ้น
โอเคไอ้มิน <laughs> น่าจะแพ้วิญญาณนะน่าจะแพ้นะผมว่ามันใหญ่อะปาดก็ต้องคอย25 วิก่อนนะน่าจะแพ้ทำไมมันไม่ล่องหนเนี่ยตอนปาดเสร็จแต่ถ้าล่องหนมันก็โกงเกินจริงไหม โอเคกดนี้เลยเหรอ ไอ้นี่ ไม่คิดจะตามล่าตามอะไรเลยเอ็งแบ่งกันไปหาวิญญาณก็ดีให้มินจัดการแล้วกัน หาวิญญาณ เฮ้ยแต่ถ้าประตูปิดมันก็หาง่ายป่ะ นี่ไง มาดิเฮ้ยผมต้องหาวิญญาณ ไปไหนแล้ววะวิญญาณอยู่ไหนหายตัวผมก็หายเหมือนกันอ้าวเรียบร้อยนะครับว่าไงแพ้ดิ
ไอ้เขียวโหวตไอ้ม่วงเลยจบแล้วเอาไอ้ม่วงไปนะโหวตไอ้ม่วงไปเลย
โอเคเขียวโหวตไอ้เหลืองไปเขียวโหวตไอ้เหลืองไปเกมจบแล้วคุณไม่รู้แล้วว่าไอ้เขียวพวกผมคุณไปทำอะไรเนี่ยฮะโหวตไอ้นี่ไปไอ้เหลืองไปจบแล้วก็ไอ้เหลืองปาดอะเมื่อกี้ไอ้เหลืองปาดโหวตไอ้เหลืองไปเลยไอ้เหลืองปาดผมไปแก้ด้านซ้ายนะโอ้โห ไอ้มิ้นไปทำอะไรเนี่ย <laughs> โอ้เมื่อกี้วิญญาณมองไม่เห็นเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้มิ้นไปโดนอะไรวะ <laughs> มิ้นไปโดนอะไรเพื่อน เมื่อกี้มิ้นไปโดนอะไรเนี่ย
โอเคนายสุดยอดแล้ว
เอาเรื่องไว้เหลืองมีของเล่นด้วยอะผมเมื่อกี้วิญญาณหายไปไหนไม่รู้นะทุกคนผมหาไม่เจอเลยโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับกิ้งก่านะ ตาเมื่อกี้แพ้ก็โอเคแต่มันโกงมากเลยนะจริงๆนะผมว่าอะไรก็หยุดไม่อยู่อะเจ้าเวลาก็ยังลำบากเลยนะจริงๆแต่ที่ผมคาใจคือว่า ทำไมมันไม่ล่องหน2 วิอะ ลองไปทดลองดูแล้วกันขอลองแป๊บหนึ่งนะอ่ะลองป้าดูลองป้าดู ไม่เห็นล่องหนเลยไม่เห็นล่องหนเลยหรือว่าผมอ่านความสามารถผิดผมก็ไม่ชัวร์ทำไมมันไม่ล่องหนหลังจากการปาดเสร็จนะแต่โดยรวมแล้วก็ยังโกงอยู่ดีเพราะว่ามันล่องหนถาวรไงก็เดินไปเรื่อยๆนะเดินไปดูคนนั้นทำอะไรคนนี้ทำอะไรนะก็ประมาณนั้นก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไว้เจอกันบ๊ายบาย เอาเรื่องนะกิ้งก่าเนี่ยเป็นตัวท็อปๆเลยที่ใช้ได้ไปแล้ว